Um, can you pass the sauce, please? Uh huh. Bad bitch.
ฮัลโหล เอิญเองค่ะ วันนี้เอิญมาลองบราออกกำลังกายจากแบรนด์วาโก้กันค่ะ วิ่งขนาดเนี้ยก็ยัง support ได้เลิศ เพราะนี่คือ Wacoal Motion Wear บราสำหรับออกกำลังกายในระดับ hard เนื้อผ้าเป็น Eco Friendly ค่ะ Texture ทอลาย Jacquard เป็นลูกฟูกเต้าฟองน้ำ pad เจาะรูด้านในทำให้ระบายอากาศแล้วก็แห้งไวค่ะ และด้านหลังเนี่ยเขายังมีตกแต่งด้วยผ้า Power Net เพิ่มความกระชับ ช่วยเก็บเนื้อด้านข้าง และหลังให้เนียนเรียบ weight training ในยิมแบบนี้ก็ยัง support และก็ยืดหยุ่นดีมากๆ วาโก้เนี่ยเขาสมกับเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของสาวไทยจริง ๆ ค่ะ รุ่นที่เอิญใส่อยู่นะคะ มีทั้งสีแดงแล้วก็สีดำค่ะ สวยเก๋เท่ระเบิดค่ะ ใครอยากสวยแบบลุค sport girl เท่ๆ ไปตามกันด่วนๆ แล้วเจอกันใหม่กับ Wacoal Uncensored วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย